รวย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  นั่นน่ะฮั่นน่ะฮั่นน่ะ ฮั่นน่ะ รอนะแม่กำลังนึ่งปลานิลให้โอเคป่ะ ฮะ ไม่ต้องไปไหนนะ ถ้าไปไหนก็อดกินนะไม่ต้องมาถอนหายใจเลย รอสิ กินดิบได้ไงปลานิลน่ะ ฮะ เออนอนรอนอนรอโอ้ยเป็นลมละหิวมาก อืม แสดงเก่งมากเลย หมดเรี่ยวหมดแรง อืมดารา หมดเรี่ยวหมดแรงฮั่นแน่ฮั่นแน่หาง หางมาตีขาแม่เฉยเลย หืม ไง กินไหมปลานิลนึ่งอ่ะกินไหมฮะ กินไหมกิน กินเปล่าฮะรวยรวย รวยกินไหมปลานิลนึ่งอ่ะ สีสุก ไหนดูน้องดิ เอาเอาหลบรถเว้ยเอามั่งมี มั่งมี โอ้ยไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเสือน้อย เพิ่งโดนไอ้เหลือมรัดมาหมัดหมาด ลมเหลือมรัดมาหมัดหมาด นั่นสาวสี สีสุก ให้หันมา สีสุก หิวไหม รอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงแม่กำลังนึ่งปลานิลอยู่ เออนอนรอแป๊บเดียว โอเคป่ะมั่งมีฮะ เป็นไงมั่ง หืม เป็นไงมั่ง นอนอ้วนอึ่งลึงเลยนะ หืม มั่งมี มั่งมี ไอเสือน้อย เสือน้อยหางโคด อ่ะ ดูหวยดิดูหวยบน หวยเสือน้อยดิ ดูหวยดิ อยู่เฉยดิอยู่เฉยให้ดูหวยหน่อยดิ อ้าวเลขอะไรเอาเอาไปไหนไปไหน หบรถนะลูก อย่าออกไปนะ หนึ่ง นี่สีสุก จะนั่นมั่งมี รวยรวย รวยรวยมาหาแม่ดิ รวยรวย รวยรวยมานี่ดิเร็ว รวยรวย อ้าวไปแล้วไปไม่ได้กินนะเว้ย ไปไม่ได้กินปลานึ่งนะมานี่เร็วมาหาแม่ดิไปเข้าส้วมเหรอ เอาเข้าส้วมก็ไป หืม ให้รวยนู่นไง มาดิมาหาแม่ดิมา มานี่มา มาเร็ว มา มา มานี่เร็วเร็ว มา โอ้คนจะไปเข้าส้วมยังเรียกไว้อยู่อ่ะ ให้เรียกอะไรเนี่ย คนจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ย เรียกไว้ทำไมเนี่ย อย่าไปไหนนะ ไปไปไม่ได้กินนะปลานึ่งอ่ะ เอาละไอ้นั่นชอบไปจีบสาว ชอบไปจีบสาว สามตัว ลายเหมือนกันเปียบ คุยกับไอ้ตัว ตัวเล็กสิ สีสุก สีสุกกินได้ทั้งวัน กินได้ทุกอย่าง ไอ้นางคนสวยกินได้ทุกอย่าง หืมหืมกินปลานึ่งไหม แม่นึ่งปลานิลให้กิน ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหมูหรือแมวเนี่ยฮะ ฮะนางเป็นหมูหรือแมวเนี่ยลูก นี่แหละเป็นหมูหรือแมว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลยได้ยินเสียงชามข้าว เฮ้ยแม่นึ่งปลาให้มันอยู่มันหิวเหรอ ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหม ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมเอาเอากินกิน ไอไอไอเคาะเศษข้าวเก่าทิ้งหน่อย โอ้ยรวย หิวขนาดนั้นเลยเหรอ หืม พอพอเดี๋ยวเดี๋ยว เอออ่ะ อ่ะ
นี่นี่
มั่งมี
พี่เขา
เอาแล้วไอ้สามสหาย สามทหารเสือ กินอย่างอร่อยอร่อย นี่รวยรวย มั่งมีศรีสุข
นี่ บิ๊กแก่น บิ๊กแก่นบิ๊กแก่น
<laughs> อ่า
แก่นเจ็ดหก
แก่นเจ็ดหก
เซียนแก่นเจ็ดหก
เซียนแก่นใช่ไหม
เซียนแก่นเจ็ดหก
แก่นเจ็ดหก
แต่ยังไม่มีแต่ยังไม่มีช่อง
โอ้โห
กำลังทำช่องอยู่ แก่นชาแนล ตัวนี้ให้หวยมาแล้ว
หลบ
จะกดแม่อังกฤษ ไปอีกวะเนี่ยว่ามีเอี่ยมแน่นอนเลยว่ะ
โอ้เดี๋ยว อิ่ม ไม่อิ่มเดี๋ยวมันก็ขออีก เดี๋ยวมีปลานึ่งให้มัน งวดที่แล้วให้เก้าหกนะคะนางสี สีสุก งวดนี้ให้หกเก้าสาม เฮ้ยมองหน้าจริงเปล่า ถูกเปล่าสีสุกวันนี้ถูกเปล่า งำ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  งำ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 อร่อยมากเลย งำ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 อร่อยมากเลย น้ำลูกกินน้ำนี่ นี่อ่ะพ่อตักน้ำให้แล้วเลยโอ้ยกินแล้วก็บิดขี้เกียจนะคนสวย อืมเออกินน้ำลูกกินน้ำพ่อตักน้ำให้ละ โอ้โห มัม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  ตกลงยังไงสองตัวนี้ตกลงไง กินต่อหรือพอแค่นี้ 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 เอา เอาเขาอิ่มกันแล้วรวยๆไปกินน้ำไปลูกไป ไปกินน้ำไป มั่งมีกินช้าจัง รวยๆไปกินน้ำไป ระวังรถลูกระวังรถ ลายอิ่มแล้วเหรอฮะ ลายอิ่มแล้วเหรอฮะ อีนางอิ่มแล้ว อิ่มแล้วนางอิ่มแล้ว อ้วนโอ้ยนอนเลยโอ้ยหมูหรือแมวเนี่ยฮะ หมูหรือมันแมววะเนี่ย ไปเลยมากินน้ำมาลูกมาไปไหน โอ้โห ดูพี่มีดิ พี่มีกินไม่รู้จักอิ่มเลย เอากินลูกกิน กินเยอะๆ จะได้เติมพลัง เอาไปไหนละ ไม่ต้องลงไป เดี๋ยวไอ้เหลือมอีกนะ โอ้ยเข้าส้วม เดี๋ยวไอ้เหลือมมาอีกนะ นั่นน่ะ ที่เก่าเลยนั่นน่ะ <laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปลูกสาวลูกชาย นี่นางสี อ่า จบที่สีสุกแล้วกัน